หอวิญญาณเงาในยุคสมัยแห่งสงครามและการทรยศหอวิญญาณเงาตั้งตระหง่านเป็นพยานแห่งความรักความสูญเสีย และการไถ่บาปวิญญาณที่ถูกกักขังภายในกำลังรอคอยการปลดปล่อย บทที่หนึ่งเงาแห่งอดีต หอวิญญาณเงานามที่ก้องกังวานด้วยความลึกลับและความสยดสยอง สถานที่ซึ่งวิญญาณนับร้อยพันถูกจองจำชั่วนิรันดร์เรื่องราวของหอคอยนี้เริ่มต้นเมื่อนานมาแล้ว ในยุคที่พลังเวทมนต์เบ่ง บานและเหล่าจอมเวทต่างแสวงหาความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด กลุ่มจอมเวทผู้มีญาณวิเศษกลุ่มหนึ่งนำโดยเอลเดอร์ทีโอผู้ปราดแปรเปี่ยมด้วยเมตตาได้รวมตัวกันเพื่อสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับศึกษาและควบคุมพลังแห่งวิญญาณ พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณคือแหล่งพลังงานอันมหาศาลที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ของมนุษยชาติได้นั้น ใจกลางหุบเขาลึก พวกเขาเริ่มลงมือก่อสร้างหอคอยสูงตระหง่าน หินแต่ละก้อนถูกร่ายมนต์ให้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ประกอบกันเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งและสง่างามภายในหอคอยถูกแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆ แต่ละชั้นมีหน้าที่เฉพาะสำหรับการศึกษาและการทดลองเกี่ยวกับวิญญาณ ห้องโถงใหญ่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมวิญญาณจากทั่วทุกสารทิศ วิญญาณเหล่านั้นล้วนยินดีที่จะเข้าร่วมการทดลอง โดยหวังว่าจะได้รับความรู้และพลังที่มากขึ้นเอลเดอร์ ทีโอและเหล่าจอมเวทของเขาทำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างสมดุลระหว่างการใช้พลังวิญญาณและการรักษาสมดุลของธรรมชาติ พวกเขาตั้งใจที่จะใช้พลังวิญญาณเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สร้างความเจริญรุ่งเรือง และปกป้องโลกจากภัยคุกคามต่างๆ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังใกล้จะบรรลุเป้าหมาย ความมืดมิดก็เริ่มคืบคลานเข้ามา ความมืดมิดนั้นมาในรูปของมอเดตหนึ่งในจอมเวทที่ใกล้ชิดที่สุดของเอลเดอร์ทีโอ มอเดตเป็นผู้ที่กระหายในอำนาจอย่างไม่รู้จักพอ เขาเชื่อว่าพลังวิญญาณควรถูกนำมาใช้เพื่อครอบครองโลกและสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง เขาเริ่มทำการทดลองลับๆ โดยไม่บอกกล่าวเอลเดอร์ทีโอ ทดลองเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับการควบคุมวิญญาณด้วยวิธีที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรม มอเดตต้องการที่จะสร้างกองทัพวิญญาณที่แข็งแกร่ง เพื่อใช้ในการยึดครองอำนาจเมื่อเอลเดอร์ ทีโอทราบถึงการกระทำของมอเดต เขารู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามที่จะพูดคุยและเกลี้ยกล่อมให้มอเดตหยุดการกระทำเหล่านั้น แต่ความกระหายในอำนาจของมอเดตนั้นรุนแรงแกร่งเกินกว่าจะควบคุมได้มอเดตปฏิเสธที่จะฟังเอลเดอร์ทีโอ และประกาศสงครามกับเขาและเหล่าจอมเวทผู้ภักดีการทรยศครั้งใหญ่เกิดขึ้นในคืนที่มืดมิดที่สุด มอเดตและกองทัพวิญญาณของเขาโจมตีหอวิญญาณเงา การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและรุนแรง เวทมนต์และพลังวิญญาณปะทะกันอย่างบ้าคลั่งเอลเดอร์ ทีโอและเหล่าจอมเวทของเขาพยายามอย่างสุด ความสามารถที่จะปกป้องหอคอยและวิญญาณที่อยู่ภายใน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานพลังอันมหาศาลของมอร์เดดได้ ในที่สุดเอลเดอร์ทีโอก็ถูกมอร์เดดจับตัวได้ มอร์เดดเยาะเย้ยเอลเดอร์ทีโอและประกาศว่าเขาจะใช้พลังของหอวิญญาณเงาเพื่อครอบครองโลก แต่ก่อนที่มอร์เดดจะสามารถทำตามแผนการของเขาได้เอลเดอร์ ทีโอได้รวบรวมพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ของเขา และร่ายเวทมนต์สุดท้าย เวทมนต์นั้นเป็นการผนึกวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ในหอคอย รวมถึงวิญญาณของมอร์เดดและเอลเดอร์ทีโอเอง ไว้ภายในหอคอยชั่วนิรันดร์หอวิญญาณเงากลายเป็นสถานที่จองจำวิญญาณ สถานที่ที่ความหวังและความฝันทั้งหมดถูกดับสูญ บทที่2เสียงกระซิบในความมืด ความมืดมิดปกคลุมหอวิญญาณเงา ราวกับผ้าคลุมผืนใหญ่ที่ไร้ซึ่งแสงดาวใดๆส่องลอดเข้ามา ตัวข้าอาเธอร์ นักล่าวิญญาณฝึกหัด ยืนอยู่ณใจกลางห้องโถงใหญ่ ดวงตาปรับตัวเข้ากับความมืดได้เพียงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะมองเห็นรูปร่างของเสาหินโบราณที่ตั้งตระหง่านเรียงรายอยู่ เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านรอยแตกของกำแพงหิน ดังก้องกังวานจนขนลุกซู่ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหัว เสียงที่เบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน แต่กลับชัดเจนและเย็นเยียบจนจับใจทรอยความจริงถูกซ่อนไว้ ข้าสะดุ้งโหงหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาต้นตอของเสียง แต่ในห้องโถงกลับว่างเปล่า มีเพียงความมืดและลมที่พัดโชยใคร ข้าเอ่ยถามออกไปเสียงของข้าสั่นเครือเล็กน้อย ใครอยู่ที่นี่ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง นานราวกับชั่วนิรันดร์ข้าเริ่มคิดว่ามันอาจเป็นเพียงแค่จินตนาการของข้าเอง ความเครียดและความเหนื่อยล้าจากการเดินทางอาจทำให้ข้าได้ยินอะไรแปลกๆแต่เสียงนั้น มันช่างสมจริงและเย็นเยียบเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการข้าตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆ ข้ามาที่หอวิญญาณเงาแห่งนี้ก็ฝึกฝนและเรียนรู้เรื่องราวของวิญญาณร้าย แต่สิ่งที่ข้าได้ยินเมื่อครู่ อาจเป็นมากกว่าแค่การฝึกฝน มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายในหอคอยแห่งนี้ก็เป็นได้ ใครยศใครคือผู้ทรยศ และความจริงอะไรที่ถูกซ่อนไว้คำถามเหล่านี้ดังก้องอยู่ในหัวของข้า ข้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมสติและกำลังใจ ข้าจะเริ่มต้นการสืบสวนจากจุดไหนกันดี หรือเสียงที่ได้ยินจะเป็นแค่คำลวงจากวิญญาณร้ายกันแน่ ข้าเริ่มสำรวจโถงอย่างละเอียด มองหาเบาะแสใดๆที่อาจเชื่อมโยงกับเสียงกระซิบที่ข้าได้ยิน ข้าเดินวนรอบเสาหินแต่ละต้น สัมผัสพื้นผิวที่ขรุขระและเย็นเยียบ มองหาร่องรอยของการแกะสลักหรือสัญลักษณ์ใดๆ ที่อาจมีความหมายซ่อนอยู่ แต่ทุกอย่างกลับดูเหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากที่ข้าเคยเห็น จากนั้นข้าก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างรอยเท้าจางๆ บนพื้นฝุ่นที่ดูเหมือนจะเพิ่งถูกเหยียบย่ำ เมื่อไม่นานมานี้ รอยเท้าเหล่านี้มุ่งหน้าไปยังทางเดินแคบๆ ที่ทอดตัวลึกลงไปในความมืดมิด ข้าตัดสินใจที่จะตามรอยเท้าเหล่านั้นไป มันอาจนำพาข้าไปสู่คำตอบที่ข้ากำลังค้นหาก็เป็นได้ข้าเดินตามรอยเท้ายาวไปอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนความเงียบที่ปกคลุมอยู่ ทางเดินค่อยแคบลงเรื่อยๆ จนข้าต้องเดินเรียงเดี่ยว ผนังหินทั้งสองข้างเริ่มชื้นแฉะและมีกลิ่นอับชื้นโชยออกมา ในที่สุดข้าก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทางเดิน มันเป็นห้องเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บของเก่า ภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่น และหยากไย่มีข้าวของวางระเกะระกะอยู่เต็มไปหมด ทั้งหีบเก่าๆ หนังสือที่ขาดวิ่น และอาวุธโบราณที่ขึ้นสนิม ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ดังและชัดเจนกว่าเดิม ด้านห้องหลังข้าหันขวับไปมองรอบๆ แต่ก็ยังไม่เห็นใครข้าเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้ว ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในห้องนี้อย่างแน่นอน ข้าเริ่มสำรวจห้องอย่างละเอียดอีกครั้ง มองหาห้องลับที่เสียงกระซิบได้บอกกล่าว บทที่ 3 ความทรงจำที่ถูกลืมเลือน บทที่ 3 ความทรงจำที่ถูกลืมเลือน หอวิญญาณเงาปกคลุมไปด้วยความมืดมิดและไอเย็นเยือก เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังก้องกังวาน ราวกับวิญญาณนะกำลังร่ำไห้ ตัวละครหลักก้าวเท้าเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ผนังหินเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และภาพแปลกประหลาดเล่าเรื่องราวที่ถูกเลือนไปนานแสนนาน แสงจากคบเพลิงสั่นไหว เผยให้เห็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับมีใครบางกำลังจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลาทันใดใดนั้น ความทรงที่ถูกปิดบังไว้ก็เริ่มปะทุขึ้นในจิตใจของตัวละครหลัก ภาพเหตุการณ์ในอดีตฉายชัดเจน เราก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เขาเห็นตัวเองในวัยเยาว์กำลังเล่นสนุกสนานอยู่ในสวนดอกไม้แห่งหนึ่ง แต่แล้วภาพก็ตัดไปเขาเห็นภาพการต่อสู้ที่ดุเดือด เลือดเนื้อกระจัดกระจาย และใบหน้าของผู้ยศที่คุ้นเคย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและผิดหวังวิญญาณในหอคอยเริ่มปรากฏกาย พวกมันล้อมรอบตัวละครหลักไว้ ดวงตาของพวกมันเปล่งประกายสีแดงก่ำราวกับเปลวเพลิงแห่งความแค้น เจ้าทรยศเสียงหนึ่งคำรามก้องเจ้าทรยศ เสียงอื่นๆตอบรับพร้อมกัน ตัวละครหลักพยายามตั้งสติ เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมวิญญาณเหล่านี้ถึงกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ทรยศความจริงนี่เสียงหนึ่งกระซิบข้างหู มองเข้าไปในความทรงจำของเจ้า แล้วเจ้าจะเข้าใจทุกสิ่งตัวละครหลับตาลง และปล่อยให้ความทรงจำนำทาง เขาเห็นภาพตัวเองในอดีตกำลังทรยศเพื่อนพ้องของตนเอง เพื่อแลกกับอำนาจและความมั่งคั่ง เขารู้สึกตกใจและเสียใจกับการกระทำของตนเอง เขาไม่เคยรู้เลยว่าอดีตของตนเองจะมืดมิดเช่นนี้ ความทรงจำยังคงไหลบ่าเข้ามาตัวละครหลักเห็นภาพการทรมานวิญญาณที่ถูกกักขังในหอคอยแห่งนี้ เขาเป็นคนสั่งให้ทำการเหล่านั้นเพื่อที่จะดึงพลังวิญญาณมาใช้ในการเสริมสร้างอำนาจของตนเอง เขาเห็นภาพใบหน้าของผู้บริสุทธิ์ที่ต้องทนทุกข์ทรมานเสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องอยู่ในหูของเขา นี่คือสิ่งที่เจ้าทำเสียงหนึ่งกล่าว เจ้าคือปีศาจร้ายที่ปลอมตัวมาในคราบมนุษย์ ตัวละครหลักทรุดตัวลงกับพื้น เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้ เขาคือผู้ทรยศเขาคือผู้ที่ทรมานวิญญาณเหล่านี้ เขาคือคนที่สมควรถูกลงโทษแต่แล้ว ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจของเขา เขาอาจจะเคยเป็นผู้ทยศ แต่เขาสามารถแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้ เขาสามารถปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ให้เป็นอิสระ และชดใช้ความผิดที่ตนเองได้ก่อไว้ ข้าจะชดใช้ทุกสิ่ง เขาประกาศก้องข้าจะปล่อยพวกท่านให้เป็นอิสระ วิญญาณในหอคอยเงียบลง พวกมันจ้องมองตัวละครหลักด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าจะทำได้อย่างไร เสียงหนึ่งถามเจ้ามีทางหนีพ้นกรรมที่เจ้าได้ก่อไว้ ตัวละครหลักลุกขึ้นยืน เขาเงยหน้าขึ้นมองวิญญาณเหล่านั้น ข้าอาจจะไม่มีทางหนีพ้นกรรม แต่ข้าสามารถเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของข้าเพื่อชดใช้ความผิดที่ข้าได้ก่อไว้ เขาหยิบดาบขึ้นมา และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่รอเขาอยู่เบื้องหน้า การเดินทางแห่งการไถ่บาปเพิ่งเริ่มต้นขึ้น บทที่ 4 พันธนาการแห่งรัก บทที่ 4 พันธนาการแห่งรัก หอวิญญาณเงาอบอวลไปด้วยความเงียบสงัด แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างสูงตระหง่าน ทำให้เห็นฝุ่นละอองที่ลอยคอยคว้างอยู่ในอากาศ เป็นปราวกระกายระยิบระยับ ตัวละครหลักของเรายืนอยู่ใจกลางห้องโถงใหญ่ ดวงตาจับจ้องไปยังภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ที่เลือนลาง ภาพเหล่านั้นเล่าเรื่องราวความรักอันเป็นอมตะ ความรักที่ผูกพันวิญญาณไว้ด้วยกันในหอคอยแห่งนี้มานานแสนนาน เสียงกระซิบแว่วหวานดังขึ้นจากกรอบทิศทาง เป็นเสียงของวิญญาณที่ถูกกักขังพวกเขาโหยหาอิสระ แต่ก็ยึดมั่นในความรักและความผูกพันที่เคยมีมา ท่านรู้สึกถึงมันใช่ไหมความรักที่แทรกซึมอยู่ในทุกนูหอคอยแห่งนี้ เสียงหนึ่งกระซิบถาม ตัวละครหลักพยักหน้าช้าช้าช้าพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานอันมหาศาลที่แฝงเร้นอยู่ พลังงานที่เกิดจากความรัก ความหวังและความสิ้นหวังในอดีตการหอวิญญาณเงาเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ซึ่งคู่รักจากทั่วทุกสารที่เดินทางมา เพื่อขอพรให้ความรักของตนเป็นนิรันดร์ แต่มีผู้ทรยศกลุ่มหนึ่ง พวกเขาต้องการครอบครองพลังแห่งความรักนั้น จึงได้ทำการสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์ สร้างความปั่นป่วนและมืดมิดให้แก่หอคอย วิญญาณที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นถูกจองจำด้วยพันธนาการแห่งความเศร้า และความรักที่เคยสดใสก็ถูกบิดเบือนจนกลายเป็นความแค้น ตัวละครหลักของเราได้รับรู้ถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าเหล่านั้น พวกเขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดและความทรมานของวิญญาณที่ถูกกักขัง และตั้งปณิธานว่าจะปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ความรักที่หยั่งรากลึกในหัวใจของพวกเขาคือแรงผลักดันสำคัญ พวกเขาจะไม่ยอมให้ความมืดมิดครอบงำหอคอยแห่งนี้ไปตลอดกาล ภาพในอดีตฉายชัดเจนขึ้นในห้วงความคิดของตัวละครหลัก พวกเขาเห็นภาพคู่รักคู่หนึ่งที่ยืนอยู่หน้าแท่นบูชา ดวงตาของทั้งคู่เปล่งประกายแห่งความรักและความศรัทธา พวกเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ผู้ทรยศปรากฏตัวขึ้น และพรากชีวิตของพวกเขาไป ความรักที่เคยสดใสกลับกลายเป็นความแค้นที่ฝังรากลึก วิญญาณของคู่รักคู่นั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหอคอยแห่งนี้ พวกเขาไม่สามารถไปไหนได้ เพราะถูกพันธนาการด้วยความรักและความแค้นที่ยังคงอยู่ ตัวละครหลักของเราสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของพวกเขา และเข้าใจว่าการปลดวิญญาณเหล่านั้นให้เป็นอิสระ คือการทำลายพันธนาการแห่งรักที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม ความผูกพันที่แข็งแกร่ง ระหว่างวิญญาณในหอคอย คือสิ่งที่ทำให้ผู้ทรยศไม่สามารถครองพลังแห่งความรักได้โดยสมบูรณ์ พวกเขาต้องทำลายความผูกพันนั้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้โดยง่าย เพราะความรักที่แท้จริงนั้นแข็งแกร่งกว่าสิ่งใด เราจะช่วยท่านให้เป็นอิสระ ตัวละครหลักกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะทำลายพันธนาการแห่งความแค้น และนำความสงบสุขกลับคืนสู่หอคอยแห่งนี้ วิญญาณทั้งหลายส่งเสียงร้องยินดี พวกเขารู้สึกถึงความหวังที่ริบหรี่ขึ้นมาอีกครั้ง ผู้ทรยศปรากฏตัวขึ้นในรูปของเงาดำทะมึน พวกเขายืนอยู่บนยอดหอคอย มองลงมายังตัวละครหลักด้วยสายตาอาฆาตแค้น เจ้าไม่มีทางทำลายพันธนาการแห่งรักได้หรอก เสียงหนึ่งคำรามความรักเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เป็นสิ่งที่อ่อนแอและไร้ค่า ตัวละครหลักไม่ตอบโต้ พวกเขารู้ว่าการโต้เถียงกับผู้ทรยศไม่มีประโยชน์ พวกเขาต้องใช้พลังแห่งความรัก และความผูกพันที่แท้จริง เพื่อเอาชนะความมืดมิดที่ครอบงำหอคอยแห่งนี้ พวกเขารวบรวมพลังทั้งหมดที่มี และแผ่กระจายออกไปทั่วหอคอย พลังงานแห่งความรัก และความเมตตาไหลเวียนไปตามทางเดินทุกสาย ส่งผลให้วิญญาณที่ถูกกักขังรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังที่ห่างหายไปนานผู้ซอยเริ่มอ่อนแรง พวกเขาไม่สามารถทนต่อพลังงานอันบริสุทธิ์นี้ได้ในที่สุด ตัวละครหลักก็สามารถทำลายพันธการแห่งรัก ที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้วิญญาณทั้งหลายได้รับการปลดปล่อย พวกเขาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและหายลับไปในหมู่ดาว ทิ้งไว้เพียงความสงบสุขและความเงียบสงัดที่กลับคืนสู่หอวิญญาณเงาตัวละครหลักมองไปยังท้องฟ้าด้วยรอยยิ้ม พวกเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีวันตายและจะยังคงอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ บทที่ 5 การไถ่บาป บทที่ 5 การไถ่บาปหอวิญญาณเงาปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน ความเงียบที่กัดกินจิตใจยิ่งกว่าเสียงใดๆตัวละครหลักของเราก้าวเท้าเข้าไปในห้องโถงใหญ่แสงสลัวลอดผ่านหน้าต่างสูงเสียดฟ้า เผยให้เห็นฝุ่นละอองที่ลอยคว้างในอากาศ ราวกับวิญญาณที่ถูกกักขังเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทาง เสียงของวิญญาณที่ถูกทรมานเสียงของความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้ารูปร่างหน้าตาคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ มันคือเงาสะท้อนของตัวละครหลักเองแต่แฝงไปด้วยความมืดมิดและความเศร้าโศก เจ้ามาที่นี่ทำไมเงาเอ่ยถาม น้ำเสียงเย็นเยียบเจ้าต้องการอะไรจากข้าตัวละครหลักกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากข้ามาเพื่อไถ่บาป เขาตอบเสียงสั่นข้ามาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังในหอคอแห่งนี้เงาหัวเราะเยาะไถ่บาป เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถไถ่บาปได้หรือบาปที่เจ้าก่อไว้มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะชดเชยได้ง่ายๆเงายื่นมือออกมานิ้วเรียวยาวชี้ไปยังพื้นดูสิ นี่คือผลของการกระทำของเจ้าวิญญาณเหล่านี้นะหรือ พวกมันต้องทนทุกข์ทรมานเพราะเจ้าบนพื้นห้องโถงปรากฏภาพนิมิต วิญญาณมากมายหลังดิ้นรนทุนทุราย บางตนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดบางตนจ้องมองมาด้วยสายตาเคียดแค้น ตัวละครหลักรู้สึกราวกับถูกแทงด้วยมีดนับพันเล่มเขาทรุดตัวลงกับพื้นความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่ ภาพนิมิตค่อยๆจางหายไปเงายังคงยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าจะทำอย่างไรเงาถาม เจ้าจะชดใช้ความผิดที่เจ้าก่อไว้อย่างไรตัวละครหลักเงยหน้าขึ้นมองเงา น้ำตาคลอเบ้าข้าไม่รู้ เขาตอบอย่างหมดหวังข้าไม่รู้ว่าข้าจะทำอะไรได้บ้าง แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อไถ่บาปของข้า แล้ววิญญาณของผู้ทรยศเล่าเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืด ชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืดรูปร่างตาคุ้นเคย เขาคือหนึ่งในผู้ที่ทรยศต่อตัวละครหลักในอดีตเจ้าจะทำอย่างไรกับข้าตัวละครหลักจ้องมองผู้ทรยศด้วยความโกรธแค้น เขาอยากจะพุ่งเข้าไปทำร้าย แต่เขาก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ ข้าจะไม่แก้แค้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าจะให้อภัยเจ้าข้าจะให้อภัยทุกคนที่ทำร้ายข้า เพราะการแก้แค้นไม่ใช่หนทางแห่งการไถ่บาปผู้ทอยสหัวเราะ เจ้าช่างโง่เขลาเขาพูด เจ้าคิดว่าการให้อภัยจะช่วยอะไรได้ เจ้าคิดว่ามันจะลบล้างความผิดที่เจ้าก่อไว้ได้หรือข้าไม่รู้ ตัวละครหลักตอบ แต่ข้าเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ข้าเชื่อว่าการให้อภัยคือทางเดียวที่จะปลดปล่อยตัวเองและวิญญาณหลอกจากนี้ออกห่วงโซ่แห่งความแค้น เขาเดินเข้าไปหาผู้ทยศยื่นมือออกไปข้าขอโทษ เขาพูดข้าขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ข้าได้ทำลงไป ข้าหวังว่าเจ้าจะให้อภัยข้า ผู้ทยสมองมือที่ยื่นออกมาด้วยความลังเล เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะจับมือตอบข้าก็ขอโทษ เขาพูดเสียงแผ่วเบาข้าขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ข้าได้ทำลงไปเช่นกันทันใดนั้น แสงสว่างเจิดจ้าส่องลงมาจากเพดานหอวิญญาณเงาสั่นสะเทือนวิญญาณที่ถูกกักขังค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกมันยิ้มให้ตัวละครหลักด้วยความขอบคุณ ก่อนที่จะหายลับไปในแสงสว่าง เงาของตัวละครหลักค่อยจางหายไป เจ้าทำได้แล้วเสียงของเงาดังขึ้นเจ้าได้เริ่มต้นการไถ่บาปของเจ้าแล้วจงเดินหน้าต่อไป จงใช้ชีวิตที่อยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและเจ้าจะได้รับการปลดปล่อยแสงสว่างค่อยๆจางหายไปหอวิญญาณเงากลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้งแต่ความเงียบครั้งนี้แตกต่างจากเดิม มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงบสุข ตัวละครหลักยืนอยู่คนเดียวในห้องโถงใหญ่ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เขารู้ว่าเขาได้เริ่มต้นการเดินทางที่ยาวไกล แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะเข้ามาเขาเดินออกจากหอวิญญาณเงา แสงตะวันสาดส่องลงมาบนใบหน้าของเขาเป็นแสงแห่งความหวังแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่แสงแห่งการไถ่บาป บทที่ 6 แสงแห่งความหวัง ความมืดมิดปกคลุมหอวิญญาณเงาอย่างยาวนานความหวาดกลัวกัดกินหัวใจของผู้ที่หลงเหลืออยู่ วิญญาณในหอคอยต่างส่งเสียงคร่ำครวญด้วยความสิ้นหวัง แต่ในความมืดมิดนั้นเองแสงเรืองรองเล็กๆก็เริ่มปรากฏขึ้นมันเริ่มต้นจากประกายเล็กๆในดวงตาของตัวละครหลัก แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บัดนี้กลับฉายประกายแห่งความมุ่งมั่นอีกครั้ง หลังจากที่ได้เผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย และการทรยศหักหลังจากผู้ที่เคยเชื่อใจตัวละครหลักได้เรียนรู้ว่า ความหวังที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจของตนเอง เขาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้ แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายก็ตามเขาเริ่มรวบรวมพลังใจ และปลุกเร้าวิญญาณที่ยังคงเหลืออยู่ภายในหอคอยให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออิสรภาพ แม้ว่าผู้ทอยจะพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง แต่ความมุ่งมั่นของตัวละครหลักก็ไม่เคยสั่นคลอน เขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อตนเอง แต่เพื่อวิญญาณทุกดวงที่ถูกกักขังอยู่ในหอคอยแห่งนี้ เขาเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ โดยอาศัยความรู้และความเข้าใจในโครงสร้างของหอคอย เพื่อหาจุดอ่อนและช่องทางในการหลบหนี เขาใช้เวลาหลายวันในการศึกษาแผนผัง และสังเกตการการเคลื่อนไหวของผู้ทอยและสมุนของมัน ในที่สุด เขาก็พบช่องทางหนึ่ง นั่นคือห้องลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ห้องโถงใหญ่ ห้องลับนี้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้สร้างหอคอยในอดีต เพื่อใช้เป็นทางหนีภัยในกรณีฉุกเฉิน แต่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา เขาเชื่อว่าห้องลับนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดให้เป็นอิสระ ด้วยความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ภักดี ตัวละครหลักสามารถเข้าไปในห้องลับได้สำเร็จภายในห้องลับนั้น เขาพบกับอุปกรณ์และกลไกโบราณที่ใช้ในการควบคุมพลังของหอคอย เขาเริ่มศึกษาการทำงานของอุปกรณ์เหล่านั้นอย่างละเอียด เพื่อหาวิธีจะปิดการทำงานของเครื่องกักขังวิญญาณ และปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ ในขณะที่เขาทำการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ ผู้ทอยส์ก็เริ่มสงสัยในการเคลื่อนไหวของเขา มันส่งสมุนเข้ามาตรวจสอบ แต่ตัวละครหลักก็สามารถหลบเลี่ยงไปได้ทุกครั้ง เขารู้ดีว่าเวลาเหลือน้อยเต็มที เขาต้องรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้น ก่อนที่ผู้ทรยศจะรู้ตัวและทำการขัดขวางในที่สุด เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้สำเร็จ แสงสว่างเจิดจ้าส่องออกมาจากห้องลับ พลังงานที่ถูกกักขังไว้ในหอคอยเริ่มไหลเวียนอย่างอิสระ เครื่องกักขังวิญญาณเริ่มสั่นสะเทือน และแตกสลายในที่สุดวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ต่างส่งเสียงร้องด้วยความยินดี พวกเขารู้สึกถึงอิสรภาพที่รอคอยมานาน ผู้ทอยสโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าแผนการของตนเองล้มเหลว มันพยายามที่จะหยุดยั้งตัวละครหลัก แต่ก็สายเกินไป พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาได้ทำลายหอคอยวิญญาณงางจนพังทลายวิญญาณทุกดวงได้รับอิสรภาพและล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ตัวละครหลักยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง มองดูวิญญาณเหล่านั้นด้วยความปิติยินดี เขารู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบสิ้น แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างโลกที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข